สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเปลวสีเงินคอลัมน์ที่ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับไทยโพสต์ อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบสี่ เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณเปลวให้ชื่อว่าหลวงพ่อทวดปฐมฤกษ์ เนื้อหาใจความเริ่มต้นเนี่ยคุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ นี่ถ้าเกิดผมเป็นนายกเศรษฐาเนี่ย เมื่อคืนผมคงนอนไม่หลับนะครับ คือมันไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะได้เป็นนายกต่อไปหรือเปล่าหรือว่าจะต้องหลุดจากตำแหน่งฐานผิดจริยธรรมร้ายแรงไม่รู้จริงๆนะครับ กรณีการตั้ง นายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีเนี่ยทั้งๆที่รู้ หรือไม่ก็ต้องรู้รู้อยู่แล้วว่านายพิชิตเนี่ยขาดคุณสมบัติ หรือว่ามีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ เนื่องจากพิชิตเนี่ยเคยถูกศาลฎีกา มีคำสั่งจำคุกหกเดือนมาแล้วนะครับในความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล เป็นการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตและก็มีพฤติกรรมเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม มาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงอันนี้คือตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่ และก็วงเล็บห้าเลยนะครับ นี่แหละครับ เลยเป็นเหตุให้ต้องถูกวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของเศรษฐาทวีสิน ว่าจะสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่งวงเล็บสี่ ประกอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และก็วงเล็บห้าหรือไม่ วันนี้แหละครับสิบสี่สิงหาคม ตอนบ่ายสามโมงเดี๋ยวรู้กันครับ เพราะว่าศาลนัดฟังคำพิจารณาวินิจฉัยที่ห้องพิจารณาคดีชั้นสามศาลรัฐธรรมนูญ ก็เอาเป็นว่า เป็นกำลังใจให้ท่านกันแล้วกันนะครับผมได้เห็นใจท่านนะครับระยะหลังนี่แม่ดูเหมือนจะเจอปัญหาเป็นมรสุมถมทับหลายด้านเหลือเกินนะครับ เหนื่อยกายก็พอว่าแหละครับ ระท้อจิตระทดใจนี่สิครับแม่มันบั่นทอนแล้วก็ทำให้ท้อแท้ระทดท้อได้ง่ายนะครับ ทั้งยังต้องสูญเสียคุณแม่ไปอีกเรียกว่าต้องมรสุมชีวิตเข้าลักษณะทุกซ้ำกรรมซัดอย่างนั้นจริงๆ ก็ขอแสดงความเสียใจ เอาไว้ตรงนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ แต่อย่างว่านะครับ มรสุมบางมรสุมเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะครับอย่างน้อยเนี่ยทำให้ท่านมีสติใคร่ครวญทวนทบ สังเกตว่าท่านมีความสุขุมในการแสดงออกแล้วก็ระมัดระวังคำพูดมากขึ้นน่ารักขึ้นไม่โฉงฉางเหมือนกับสมัยก่อนนะครับเอาเป็นว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงก็รู้ผลแล้วนะครับ ไม่สมควรนำเอาเรื่องนี้เนี่ยมาพูดคุยกันมากจนเกินไปเดี๋ยวอาจจะเป็นการชักนำไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรฉะนั้น วันนี้เราคุยกันเรื่องอื่นสักวันหนึ่งนะครับ พอดีมีเรื่องที่อยากจะรายงานให้ทราบกันก็คือเรื่องความคืบหน้าการหล่อชิ้นส่วนหลวงพ่อทวดเนื้อบรอนซ์ที่วัดทรายขาวจังหวัดสงขลานั่นแหละครับ ขนาดหน้าตักเนี่ยกว้างเก้าเมตร ด้วยเงินบริจาคของท่านเป็นจำนวนรวมแล้วเนี่ยสิบเจ็ดล้านกว่าบาทนะครับตอนนี้ขั้นตอนหล่อแต่ละชิ้นส่วนครึ่งองค์ส่วนล่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยววันเสาร์ที่ยี่สิบสี่สิงหาคมที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับ ทางวัดทรายขาวซึ่งอยู่ที่ตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา พระครูสังฆรักษ์พิเชษฐ์จิตตปาโลเจ้าอาวาสเนี่ยท่านก็แจ้ง ว่าจะมีการประกอบพิธียกหน้าตักหลวงพ่อทวดชิ้นแรกขึ้นสู่อาคารประดิษฐานเป็นชิ้นปฐมฤกษ์ พิธีจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับจนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีโดยพิธียกหน้าตักหลวงพ่อทวดชิ้นปฐมฤกษ์เนี่ยจะเริ่มเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที แล้วก็จะมีพิธีเททองหล่อรูปเหมือนพระเทพญาณโมลีหรือว่าผันปสันโน แล้วก็หลวงพ่อทวดขนาดสามสิบสองนิ้วด้วยนะครับตอน สิบนาฬิกาเก้านาที ความที่หน้าตักหลวงพ่อทวดเนี่ยกว้างขนาดเก้าเมตร และเมื่อเต็มองค์เนี่ยจะใหญ่มากนะครับเฉพาะส่วนที่ประกอบเป็นฐานเนี่ยก็หลายชิ้นส่วนอยู่แล้วนะครับก็คงต้องใช้เวลากันนานหลายวันเพราะว่าต้องตรึงติดให้แน่นกับฐานอาคารประดิษฐานองค์หลวงพ่อทวดที่สร้างขึ้นใหม่ พร้อมๆกับวิหารประดิษฐานสรีระหลวงพ่อผันซึ่งอยู่ด้านหลังหลวงพ่อทวด หลวงพ่อทวดที่เรากำลังสร้างเนี่ยเป็นเนื้อบลอนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ วางหน้าตักเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะนำเอาชิ้นส่วนอีก ห้าหก ชิ้นขึ้นไปประกอบเป็นครึ่งองค์ส่วนล่าง เสร็จจากครึ่งองค์ส่วนล่างก็จะประกอบพิธีโดยใช้เครนขนาดยักษ์เนี่ยยกหลวงพ่อทวดส่วนครึ่งบนซึ่งหลวงพ่อผันท่านสร้างค้างเอาไว้นานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยนะครับยกขึ้นไปสวมกับครึ่งล่าง เป็นหลวงพ่อทวดเต็มองค์สมบูรณ์ทุกประการตามที่พระอาจารย์พิเชษฐ์บอกว่า พิธียกหลวงพ่อทวดเต็มองค์เนี่ยประมาณคร่าวๆก็น่าจะราวๆสักวันที่แปดกุมภาพันธ์ปีหน้า นี่ผมก็มารายงานให้ทราบนะครับเดี๋ยวจะว่าได้สิบเจ็ดล้านบาทแล้วหายต่อมไปเลยไม่รายงานความคืบหน้าให้ทราบกันความจริงเป็นเรื่องของทางวัดจัดการทั้งหมดนั่นแหละครับผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพียงแต่ว่านานๆจะไปดูสักทีหนึ่งเท่านั้นเอง แต่พระอาจารย์พิเชษฐ์และชาวบ้านทุ่งหวังเนี่ยเขาก็ร่วมแรงร่วมใจกันดีเหลือเกินนะครับ และด้วยบารมีของหลวงพ่อทวดทุกอย่างก็ดูเหมือนจะราบรื่นไปหมดรวมทั้งงานช่างหล่อที่ตากแดดรมไฟกันจนเป็นเนื้อแดดเดียวโดยที่ไม่มีการทิ้งงาน ผมได้เชิญพลเอกนิพนธ์พารานิชซึ่งเคยเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกและท่านบรรพตหงทองซึ่งเคยเป็นปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเชิญ ทั้งสองท่านไปเป็นประธานในพิธียกชิ้นส่วนปฐมฤกษ์ฉะนั้น ก็ ขอเชิญนะครับทั้งชาวสงขลาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งผู้ที่เคารพศรัทธาหลวงพ่อทวดเนี่ยถ้าว่างไปครับไปร่วมพิธียกตักหลวงพ่อชิ้นปฐมฤกษ์ขึ้นวางบนอาคารประดิษฐานพร้อมๆกันนะครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งรากฐานชีวิตที่มั่นคง ไม่เจ็บไม่จนมั่นคงยั่งยืนสถาพรไปยาวนานเหมือนองค์หลวงพ่อทวดวัดทรายขาวแห่งนี้แหละครับ ซึ่งจะเป็นศูนย์รวมศรัทธาผู้คนที่จะมาบูชากราบไหว้หลวงพ่อทวดอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทย หลวงพ่อทวดวัดทรายขาวตำบลทุ่งหวังใครมาเนี่ยก็ต้องสมหวังนะครับสมดังนามของตำบลเลยทีเดียว ทุ่งหวังจะเป็นสวนผลไม้ร่มรื่นครับชาวบ้านทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมเนี่ยอยู่กันอย่างกลมเกลียวอยู่ติดกับทะเลสาบสงขลาเลยนะครับ มะพร้าวที่ทุ่งหวังเนี่ยน้ำหอมหวานชื่นใจยิ่งนัก ส่วนทุเรียนทุ่งหวังนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของดีของอร่อยแต่หากินยากนะครับ ขนุนเนี่ยโอ้โหแต่ละลูกแต่ละลูกสามคนแบกครับเรียกว่าผลไม้อุดมสมบูรณ์เลยทีเดียว เพราะเหตุนี้แหละครับ พระอาจารย์พิเชษถึงบอกว่าเมื่อสร้างเป็นปริมณฑล ลานประดิษฐ์หลวงพ่อทวดเสร็จแล้วเนี่ย รอบนอกเดี๋ยวจะจัดพื้นที่ให้ชาวบ้านเอาพืชผักผลไม้แล้วก็สินค้าท้องถิ่นมาวางจำหน่ายด้วยนะครับเป็นตลาดพืชผักผลไม้ทุ่งหวัง แม่ได้ฟังอย่างนี้นี่ผมก็อนุโมทนากับท่านด้วยนะครับนานๆทีหนึ่ง จะได้เห็นบ้านกับวัดเนี่ยร่วมมือกันอย่างแข็งแรงในทุกๆกิจการก็ชื่นใจครับ สมกับนามตำบลทุ่งหวังจริงๆเลยนะครับเงินบริจาคจำนวนสิบเจ็ดล้านบาทเนี่ย เอาไปหล่อหลวงพ่อทวดสำเร็จเป็นองค์สมบูรณ์ได้ตามเป้าหมาย แต่หล่อเป็นองค์สมบูรณ์โดยไม่สร้างอาคารประดิษฐานไม่ปรับภูมิทัศน์ไม่จัดสถานที่รองรับผู้ที่จะเดินทางไปกราบไหว้สักการะให้เป็นสัดเป็นส่วนเนี่ยคงไม่ได้หรอกครับ ฉะนั้นภาษาชาวบ้านก็เลยบอกว่างานงอกไปอีกเยอะเลยนะครับนั่นหมายถึงว่าสิบเจ็ดล้านเนี่ยน่าจะไม่พอแน่ๆแหละครับ แต่ยังว่าแหละ ได้คืบแล้วผมไม่เอาศอกหรอกครับเพียงแต่ว่าคุยให้ฟังเฉยๆทั้งยังต้องสร้างวิหารประดิษฐานสรีระหลวงพ่อผันอีกหลังหนึ่งรวมงบแล้วเนี่ยน่าจะ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทด้วยกัน พระอาจารย์พิเชษฐ์เนี่ยท่านบอกว่าอย่างนี้ ค่อยเป็นค่อยไป ตามเหตุปัจจัยดีนะครับที่คุณปราโมทเตียสุวรรณจากแพลนด้ากรุ๊ปเนี่ยท่านมีศรัทธา หล่อกริ่งหลวงพ่อทวดสวยงามครับ ไม่มีที่ติเลยสไตล์ฝีมือช่างแพลนด้าเจวเวอรี่หล่อถวายให้กับทางวัดทรายขาวประกอบพิธีพุทธาภิเษกไปแล้วนะครับ มอบให้กับผู้ที่ร่วมทำบุญ องค์ละแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ้ายังพอได้กับเงินส่วนนี้บวกกับผู้ที่เคารพในองค์หลวงพ่อทวดทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศแถบๆมาเลอินโดสิงคโปร์ที่เลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อผันมาตั้งแต่เดิมเนี่ยถ้าร่วมกันบริจาค เมื่อจิตบริสุทธิ์จิตนั้นย่อมมีพลังปรารถนาใดที่ตั้งและปรารถนานั้นดีจะเร็วจะช้าย่อมสำเร็จแน่นอน งานนี้ก็เช่นกันครับ พระอาจารย์พิเชษฐ์และกรรมการวัดเนี่ยตั้งอกตั้งใจทำกันนะครับเท่าที่ผมเห็นในความว่าค่อยเป็นค่อยไปที่สุดย่อมสำเร็จ ก็ลองคิดดูกันแล้วกัน หลวงพ่อทวดเนี่ย หลวงพ่อผันท่านหล่อค้างเอาไว้ครึ่งองค์ปล่อยตากแดดตากฝนมาเป็นเวลานานกว่ายี่สิบปีนะครับ กระทั่งหลวงพ่อผันมรณภาพสรีระสังขารท่านเป็นหินยังบรรจุอยู่ในหีบแก้วเลย จนเมื่อเดือนกันยายนเมื่อปีกลาย ประหนึ่งองค์หลวงพ่อทวดบัญชาให้มีคนทางวัดเนี่ย นำเอาจดหมายของพระอาจารย์พิเชษมาบอกกับผม ว่าขอความอนุเคราะห์เป็นสะพานบุญช่วยในการประชาสัมพันธ์ โดยที่ผมไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยนะครับและผมก็ไม่ได้ลงไปพิสูจน์ด้วยตาให้เห็นสภาพจริงๆเมื่อเขาบอกให้ช่วยสร้างหลวงพ่อทวดก็รับปากเข้าไปทันทีเหมือนกัน ลืมสนิทในด้านถูกหลอกเป็นเครื่องมือให้คนหากินกับวัดไปเลยนะครับ มานั่งนึกทีหลัง ก็ยังตังหงิดใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยคนหากินกับศรัทธาเนี่ยมันมีเยอะนะครับ พอบอกบุญสร้างหลวงพ่อทวดไปวันเดียวเท่านั้นแหละครับคุณบรรทูลล่ำซำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำแคชเชียร์เช็คไปมอบให้กับวัดทรายขาวทันทีมูลค่าสองล้านบาท จากนั้นก็มีคนโอนเงินเข้าบัญชีวัดรวมแล้วเป็นล้านนะครับจนพระและก็กรรมการวัดเนี่ยท่านบอกผมว่าช็อกไปเลยนะครับเพราะคิดว่าได้สักล้านหนึ่งก็มากแล้วแต่นี่โอ้โหไหลมาเทมาพอข่าวบอกว่าคุณบรรทูลบริจาคสร้างองค์หลวงพ่อทวดสองล้านเนี่ยคนก็ยิ่งมั่นใจสิครับทีนี้เงินบริจาคหลั่งไหลจากที่บอกว่าสักหกล้านก็น่าจะสร้างให้เต็มองค์ได้ ก็ขยับขึ้นมาเป็นสิบล้านขึ้นมาเป็นสิบสองล้านเรียกว่าเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ พระปวดหัวนะครับท่านบอกว่าเงินมากมายขนาดนี้เนี่ยท่านทำอะไรไม่ถูกนะครับ ผมก็เลยเรียนท่านไปบอกว่าถ้างั้นหยุดรับบริจาคไว้ก่อนก็แล้วกันท่านก็เห็นชอบตามนั้น ทั้งหมดเนี่ยพูดด้วยคำเดียวว่าเพราะถึงการที่องค์หลวงพ่อทวดท่านเจาะจงมาที่พวกเราทั้งหลาย ให้ได้ร่วมกันสร้างทุกอย่างถึงสำเร็จดังปาฏิหาริย์นะครับ ถ้าไม่เป็นแบบนี้ท่านจะต้องตากแดดตากฝนอยู่ในสภาพครึ่งองค์มานานกว่าสองทศวรรษเพื่ออะไรล่ะครับ ฉะนั้นท่านจงปิติปราโมทย์และก็ร่วม อนุโมทนาในกุศลร่วมสร้างหลวงพ่อทวดรุ่นเต็มองค์นี้นะครับอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบสี่สิงหาเดือนนี้ ขึ้นวางฐานส่วนหน้าตักเป็นปฐมฤกษ์แล้วเนี่ยผมจึงกราบเรียนเชิญทุกท่าน ไปได้ไปครับขอให้ไปไปสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคงกันนะครับ เอาละมั้งครับ คุณเปรบอกว่าขอบารมีหลวงพ่อทวดจงมีจงเป็นรากฐานชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์และคนไทยที่มั่นคงยั่งยืนและตลอดไปนะครับ